สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่กับตลาดโบเบ้สัญจรวัดโพกลางนางั่วนะครับวันนี้วันพุธนะฮะ วันนี้ผมจะพามาดูร้านนะครับร้านสันซิ่งทะเลสดนะครับสันซิ่งทะเลสดนี่นะฮะเจ้าของอันนี้เจ๊ใหญ่นะฮะเจ๊ใหญ่ นะครับมีผลิตภัณฑ์ส่วนตัวด้วยนะครับ เป็นผักบุ้งเนาะคุณแม่ใช่ไหม นะครับมีจำหน่ายของทะเลสดนะฮะของทะเลสดสั่งตรงเลยนะฮะจำหน่ายหลายอย่างเลยนะครับไล่ตั้งแต่นะครับ หอยแครงนะครับ หอยแมลงภู่นะครับหอยนางรมนะฮะอันนี้3กระปุก100นะครับนะ มีหลายอย่างนะครับมีนะเยอะเลยนะครับอันนี้ถุงละ35 บาทนะครับมีราคาติดพร้อมนะฮะ อันนี้ก็เป็นปูม้านะครับปูม้านะครับ นะฮะขีดละ12 บาทนะฮะนะครับปูม้านะครับกุ้งสดนะฮะ กุ้งสดนะครับนะ สดใหม่แน่นอนนะครับดูนะฮะสดไม่สดนะครับถ้าไม่สดนี่ดึงขึ้นมานี่หัวขาดแล้วนะฮะนะครับแต่พ่อค้าไม่มีคดีก็หัวไม่ขาดนะครับนะ อันนี้ปลาหมึกนะฮะปลาหมึกนี่ดูแล้วฮะตัวใหญ่ๆเลยนะครับนะ เจอกันนะครับกับสันซิ่งทะเลสดนี่ไปหลายวันนะครับวิ่งกับผมนี่มีวันอังคารวันศุกร์นะครับ แล้วก็วันพุธนี่นะครับอยู่ที่แก่งเซี่ยวอยู่กกทนี้นะครับกกทที่วันอังคารกับวันศุกร์นะฮะพูดผิดวันแล้วนะวันพุธนี่เจอกันที่วัดโพกลางนางั่วนะครับนี่นะฮะกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ นะฮะ อันนี้เรียกอะไร
ไปนาครับไปนา
อันนี้ถือไว้ก็ได้ครับถือไว้ผมมีไม้ละ อันนี้สบายนางนะครับสบายนางนะครับปลาหมึก นะฮะไล่มาเลยนะครับหลายอย่างมากดูตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวใหญ่
อันนี้เป็นหมึกกล้วยครับเป็นอาเจนครับ
ใหญ่มากนะนี่นะ ตัวใหญ่เลยนะครับนะ นี่นะครับอันนี้ก็เรียกปลาหมึก
คาง คางปลาหมึก
ฮะ
คางมันครับคอมันครับครับผม
คางเหรอโหปลาหมึกมีคางด้วยเหรอมันคางยังไง
คาง
<laughs>
<laughs> คางคอครับผม
เธอ ไม่เคยได้ยินเสียงปลาหมึกคางนะเคยได้ยินแต่คนข้างๆคางนะครับ นี่นะครับปลาหมึกนะครับ สันซิ่งทะเลสดนะครับเจอกันทุกวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ที่กกทนะครับแล้วก็เจอกันที่วัดโพกลางนาง่วนี่วันพุธนะฮะฝากเบอร์โทรหน่อยครับเบอร์โทรเบอร์อะไรสันซิ่ง
087
เอาไมค์ไว้ใกล้
8 087 821 4258นะครับผมยินดีให้บริการครับผม
อีกรอบครับ
ย้ำเบอร์โทรตอกย้ำกันอีกรอบนะครับ 0878214258 นะครับผมยินดีให้บริการครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าต้องการสั่งนะครับไปงานไปอะไรก็ให้สั่งบอกล่วงหน้าเลยนะฮะโทรล่วงหน้าแล้วนัดรับตามวันเลยนะฮะ
ครับ
นะครับวันพุธนี่เจอกันที่วัดโพกลางนาง่วอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะฮะร้านใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับร้านใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะ10 ปี
10 กว่าปีแล้วนะฮะทีมงานมืออาชีพแน่นอนนะฮะมีสาขาบางวันนี่ลง2ที่3ที่เลยนะผมก็ไม่รู้ว่าลงไหนบ้างนะฮะแต่
ครับ วันละ4-5 สาขาเลยครับ
ได้นะครับเป็นร้านที่ใหญ่มากนะฮะขายมานานแล้วก็สดใหม่แน่นอนนะครับก็ฝากไว้นะครับกับสันซิ่งทะเลสดนะฮะแล้วพบกันนะครับ
ครับ